ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมเย้ซึ่งวันนี้นะครับนะ ผมก็จะมาอธิบายการอัปเดตของเวอร์ชัน1.18.10 กันนั่นเอง หากหายกันไปนานกับการอัปเดตครั้งนี้นะครับนะ ก็ซึ่งการอัปเดตในครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ โอเคมารีวิวอย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะครับนะก็จะเป็น อะไรเรืองแสงเป็นบล็อกเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิว มันจะมี3สีนะครับ ก็จะมี สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีเหลืองนะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ซึ่งบล็อกอันนี้มัน ไออ่านอัปเดตนี้คือ Y อัปเดตนะครับนะ ก็คือมันเป็นอัปเดตเวอร์ชัน1.8.10 เนาะ ก็เห็นมันเขียนว่า Y อัปเดตให้กดอะไรอย่างนี้นะครับนะ โจทย์ตั้งค่าเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับบล็อกใหม่เรืองแสงนะครับ และบล็อกใหม่อีกอันนึงก็คือบล็อกของ Warden นั่นเองนะครับนะ นี่ก็จะมี เดี๋ยวผมหยิบมาก่อน จะมีอะไรเนี่ย sculk sensor อะไรสักอย่างนึงนะครับผมไม่ได้รู้เยอะมากนะครับ ก็จะเป็นบล็อกของ Warden นั่นเอง เห็นเขาบอกว่าในมันจะมีการอัปเดตนะครับ ในใต้ดินมันจะมีแบบสิ่งก่อสร้างใหม่เข้ามานะครับนะเขาบอกว่ามันต้องอยู่อุ้ย นั่นไงถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับนะผมเห็นใน YouTube เขาบอกว่ามันถ้าภูเขาสูงๆใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วเราลงไปอ่ะ โอกาสเจอจะมีสิ่งก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้แล้วถ้าเจอแบบนี้ถ้าเจอไอ้บล็อกอันเนี้ยพอเราเหยียบไปอะไรสักอย่างเลยเนี่ยมันก็จะมี Warden โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนะครับนะผมก็ไม่รู้นะว่าในมือถือมีหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะเป็นของในคอม Java Edition นั่นเองนะครับนะไปดูต่อไปกันเลย อันต่อไปนะครับนะ ก็จะเกี่ยวกับลูกอ๊อดนั่นเองนะครับนะ ลูกอ๊อดนั่นเองนะ การอัปเดตครั้งนี้มันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แต่ยังมีของเพิ่มมานี่ ลูกอ๊อดนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเอาของที่มันมีอยู่ก่อน ของที่มีอยู่ในลูกอ๊อดนะครับ น่าจะเป็นลูกอ๊อดเนาะ ก็จะมี3อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น อันนี้มันเป็นไข่กบนี่หว่าลืมอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำของ ลูกอ๊อดนะครับ แล้วนี่ก็ spawn อะไรของไข่ของลูกอ๊อดนะครับ ก็เนี่ย เป็น monster อะไรเป็นสัตว์นะครับนะ ไม่ได้เป็น monster หรอกโอ้แต่ผมค่อนข้างชอบในการอัปเดตในครั้งนี้นะครับนะ เพราะมันอัปเดตแบบดีสุดๆ เฮ้ย อ๋อผมรู้แล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะ ถ้ามันตายเมื่อไหร่นะ ถ้ามันตายเมื่อไหร่ มันแล้วมันอยู่ใกล้ๆระยะมันก็จะเป็นอย่างนี้ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งรู้ดิ ผมเห็นใน อ้าว ไม่ตายแล้ว ผมเห็นใน YouTube นะครับ มันก็ได้จริงด้วยเนาะ โอเค ต่อไปนะครับนะ ก็จะเปลี่ยนเกี่ยวกับกบนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายแล้วเนาะ การอัปเดตครั้งนี้ผมบอกว่ามันไม่ได้เยอะมาก ไหน กบ นี่มันก็จะ spawn กี่สีเนี่ย อ้าวทำไมมีสีนี้สีเดียว มันจะมีสีส้มสีเขียวกับสีนี้นะครับนะ โอ้ผมดูใน YouTube มันจะมีแต่ละสีของอันนี้มันคืออึกบเรืองแสงหรือเปล่า ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยว่ามันใช่เปล่า ไอ้มันจะมี3ตัว3สีนะครับ สีส้มก็คือ อันไหนก็ไม่รู้แหละ แล้วก็สีขาวเป็นอันไหน แล้วก็มีสีเขียวด้วยนะครับนะ ผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะแยะเนาะ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับนะ โอ้โห ก็อัปเดตเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ดูอัปเดตเล็กน้อยมาก แต่ผมว่านะ 1.19 มันน่าจะมาเลยนะเนี่ยมันมีไข่ใหม่เข้ามาเนี่ย สองไข่ มีกบด้วยนะครับนะ โอเค ถ้าท่านผู้ชมอยากเล่นแบบนี้ได้อะไปดูกับผม ผมก็จะออกตรงนี้ก่อน ไปดูนะครับ ไปดู ผมจะมีขั้นตอน ใครที่รู้แล้วก็คือก็รู้ คนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ดูตามผม จะปรับเป็นโหมด เอาชีวิตรอดหรือสร้างสรรค์ก็ได้ แล้วก็โลกธรรมดาหรือโลกเรียบ ผมเอาโลกเรียบนะ นี่นะคะ มันจะมีคำว่า Y update ก็กดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้ให้หมดเลยนะครับนะ กดให้หมดเลย แล้วก็จะมีอันใหม่เข้ามาอีก นี่กดเข้าไป ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่คุณนั้นจะเกิดกดหรือเปล่า ผมไม่ต้องใส่เลยแล้วกดเข้าไป เป็น Y update นะครับนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาเอามา เข้าใน 1.18.10 นะครับนะ นี่นะครับ ผมไม่ได้ใส่ shader นี่ก็จะเพิ่มมาแล้วนะครับนะ มีบล็อกอะไรเพิ่มไหมไม่มีนะครับนะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นั่นเอง ของมันก็มีแค่นี้แล้วนะครับ นี่ ก็เพิ่มมาแล้วเดี๋ยวดูไข่กัน นี่นะครับสองไข่นี่ก็เพิ่มมาแล้วนะครับ โอเคนะครับนะ เฮ้ย ผมลืมอย่างหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวผมจะ spawn iron golem มาก่อน spawn iron golem มาก่อน เหล็กอยู่นี่ โอ้ยโอ้ย แล้วก็เอาก็เหล็กมานะครับท่านผู้ชมอาจจะรู้ใช่ไหมว่า ถ้า iron golem มันร้าวเมื่อไหร่นะ มันจะมีรอยร้าวเหมือนจาว่าแล้วนะครับนะ ผมลืมรีวิวเลย นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ แล้วผมจะตีมันนะครับ นี่มันก็เริ่มมีรอยร้าวแล้วนะครับนะ เริ่มมีรอยร้าวแล้ว ผมขอถ่ายเป็นปกคลิปก่อน อย่าหนี iron golem โอเคนะครับ เราใช้เหล็กซ่อมก็ได้นะ ผมก็ถ่ายคลิปเหล็กซ่อมก่อน เอาเหล็กทำแบบนี้กัน กดตรงนี้ มันก็กลายเป็นเหมือนเดิมแล้ว ผมอยากทำให้มันร้าวกว่านี้ ร้าวอีก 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 ประมาณ อ้าว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ซึ่งอัปเดตในครั้งนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับ แต่ผมเกือบจะลืม iron golem ไปเลย โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง บ๊ายบาย บ๊ายบาย หัวฟักทองเอ้ย บ๊ายบาย